สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคน ของช่อง ราตรี ชาแนล พี่น้องวันนี้ก็ อยู่ที่บิ๊กซีจ้ะพี่น้องบิ๊กซีอำนาจเจริญจ้ะ รอบแรงค่ะพี่น้องบรรยากาศรอบแรงจ้ะ พาพี่น้องมาช้อปปิ้งนำกันที่บิ๊กซีจ้ะ หลายอย่างพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเลือกเอาหยังโอ้อะ พี่น้องหายใจสิบ่ออก บ่ใส่ก็บ่ได้พี่น้อง อันนี้เป็นพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มพี่น้องทางนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าอยู่ร้านก็เหลือหลายอยู่จ้ะ ออกไปจั่งสิแวะไปเอาไปทางแผนกอาหารพี่น้อง ตอนนี้ก็ชมไปเรื่อยๆซะก่อน อืม เป็นแผนก เดินท่าเวลาพี่น้อง เพราะว่าที่จริงนั่นคือแม่ค้าราตรีมื้อนี้ตั้งใจ <laughs> มันได้เข้ามาทางบิ๊กซีแหละจ้ะ ก็เลยว่าสิเอาเป็นพวก พวกเครื่องดื่มออกเมือนำนะพี่น้อง จั่งสิบ่ได้จอดหลายหม้อง ออกไปก็กลับบ้านเลยจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าบัดทีนี้มันเป็นห้าโมงพู้นพี่น้อง จั่งสิเอาพวกเครื่องดื่มได้ ก็เลยจำเป็นต้องเดินช็อปเล่นไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง ท่าเวลา ซามถึงเวลาได้เวลาก็จั่งสิไปเอาของออกไปเลยนะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ถึงเวลาเพิ่งได้สี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องตอนนี้ ท่าอีกแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้อง อ่า ก็เลยย่างชมไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้อง <laughs> อากาศมันร้อนพี่น้องอยู่ทางนอก อืมพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆก่อนจ้า มาจ้ะพี่น้อง มาช้อปปิ้งนำแม่ค้าราตรี สิพาพี่น้องเลาะบิ๊กซีจ้ะมื้อนี้เดี๋ยวแอบให้เขาเจ้าก่อนจ้ะ <laughs> ว่าสิเอาขนมพี่น้อง แอบจักหน่อยจ้ะขนมจ้ะพี่น้องจริงขนมกะ โอ๊ย บ่เอาดีกว่าพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหม้องไว้พี่น้อง มัน มันสิทำให้รถหลายคัน มันสิทำให้ต้องเข็นรถเข็นหลายคันอีกพี่น้อง ที่จริงก็อยากได้อยู่ เพราะว่าพอดีแม่ค้าราตรีเขามาคนเดียวนะพี่น้อง บ่มีคนเข็นช่วย บ่ บ่ทันเอาดอกจ้ะ นี่ก็เต็มแล้วพี่น้องรถนี่คันที่สองก็เต็มอีกแล้วขนาดว่าสิบ่เอาหลาย มื้อนี้สิเน้นเครื่องดื่มพี่น้อง จะเน้นเครื่องดื่ม ก็สิ ราคาก็ บ่แตกต่างกันปานใดพี่น้องอืมมันได้เข้ามาพี่แล้วก็ พอไสก็เอาหั้นล่ะพี่น้องไปซะก่อนอืมเพราะว่าเราเอาไปขายปลีก ราคาใดก็ไปได้พี่น้อง ไปได้สบายอยู่ บ่คือเอาไปส่งต่อ
พี่มันสามารถซื้อได้หรือยังครับหรือว่าต้องรอห้าโมง
ไปเบิ่งโซนอาหารพี่น้องบัดนี้
ใส่ใจเรื่องเครื่องเข้มข้นถึงเครื่องเทศไทย อร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม อยากให้ลอง
โซดา บ่ทันได้เบิ่งราคาโซดาพี่น้อง หมูเห็ดเป็ดไก่ เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> กลับรถจักหน่อยจ้ะ แผนกอาหารพี่น้อง